ในคลิปนี้จะนำเสนอวิธีลัด แก้ปัญหาการนำทางด้วยเข็มทิศที่เดินไปแล้วประสบปัญหาว่าเจอสิ่งกีดขวาง แต่จะทำยังไง ที่ไม่ต้องใช้วิธีการอ้อมผ่านสิ่งกีดขวาง ท่านที่เคยรับราชการหรือรับราชการอยู่ก็พอจะทราบว่า พอเราเจอสิ่งกีดขวางนี่เราต้องหักขวาหรือไม่ก็หักซ้ายเป็นมุมฉาก ซึ่ง มันต้องมีการคำนวณแล้วก็ หักฉากแล้วก็เดินออกจาก เส้นที่เราจะมุ่งไปตรงหน้าทำให้ มีความยาก แต่วิธีการที่ว่ายากเนี่ย ถ้าคุณเป็นทหารคุณก็ต้องเรียน เพราะว่า เวลาคุณไปลาดตระเวนเนี่ยคุณต้องทำ หมายความว่าคุณจะไปเปลี่ยนเส้นทางเดินเนี่ยไม่ได้ เพราะว่า อาจจะมีสนามทุ่นระเบิด หรืออาจจะมีสิ่ง ที่ ข้าศึกได้ดักไว้รอซุ่มโจมตี ซึ่ง วิธีการในวันนี้จะเราจะข้ามตรงนั้นไป คือว่าผมจะ นำเสนอ วิธีการที่เราไม่ต้องไปหักฉาก นะ ว่าแต่มันทำยังไง วิธีการที่ไม่ต้องหักฉากนั้นน่ะ เน้นว่า ถ้าคุณ ลาดตระเวนอยู่ แล้วคุณถูกสั่งมาให้เดินไปตามเส้นทางนั้นน่ะคุณก็ต้องไปตามนั้น เพราะมี อย่างที่เรียนไปคือมันจะมีผลทางทางยุทธการ ถ้าเกิดว่าเราไปเปลี่ยนเส้นทางเอง แต่ถ้าคุณเป็นนักเดินป่า คุณเป็นนักสำรวจอันนี้ work มากๆกรณีที่คุณเป็นนักสำรวจเพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกัน วิธีการที่จะนำเสนอคือการวางแผนการนำทาง ในวันนี้นะครับ เราจะเน้น แผนของการนำทาง หรือนำร่อง ประเด็นก็คือ ง่ายๆคือไปด้วย มุมอะไรระยะเท่าใด นะแล้วทำยังไงจะไม่ออกนอกเส้นทาง นี่คือ keyword ที่สำคัญ ทำยังไงจะไม่ออกเส้นนอกเส้นทาง ไอตอนแรกที่บรรยายไปว่ามีการหักฉากนั้นน่ะนั่นก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะไม่ออกนอกเส้นทาง แต่นั่นเราถูกบังคับจะต้องอ้อมผ่านสิ่งกีดขวางโดยการหักฉากแต่ในวันนี้บทเรียนที่จะนำเสนอจะไม่เกี่ยวกับการหักฉาก แต่เป็นการวางแผนไว้ก่อนเลยว่าเราจะไม่ไปเจอสิ่งกีดขวาง เราจะทำยังไงที่จะไม่ไปเจอสิ่งกีดขวางเลย ในภูมิประเทศมาดูกันนะครับ การรักษาเส้นทางเดินเพื่อไปยังที่หมาย ในตัวอย่างที่ ผมจะสาธิตนะครับว่า starting point หรือ คุณเริ่มต้นบริเวณนี้ และที่หมายของคุณคือ บริเวณนี้ นะครับกากบาทนี่ เดิม ถ้าเป็นวิธีเก่า ก็ก็ไม่เก่าหรอกฮะเป็นวิธีเรียกเรียกเรียกว่าเป็นวิธีแบบแรกแล้วกัน คุณจะต้องเดิน มุ่งตรงไปยังที่หมายแบบนี้ นะครับ เพื่อให้ถึงที่หมายซึ่งคุณจะสังเกตว่าคุณจะพบกับ สิ่งกีดขวาง ตามธรรมชาตินั่นก็คือ นั่นก็คือ บริเวณนี้มี สระน้ำ นะและบริเวณนี้ มีเนินเขา สังเกตไหมครับว่าคุณจะต้องผ่านอุปสรรคถึงสองอัน กว่าที่คุณจะไปถึงบริเวณที่หมายสีม่วงนี่ แล้ว ถ้าวิธีเดิมวิธีการเดินเดินแผนที่เข็มทิศ ทางทหารเราจะเดินมาถึง จาก starting point เนี่ยมาถึง บริเวณนี้นะฮะแล้วก็หักฉากมาอย่างเงี้ย ไม่ก็หักฉากมาทางเนี้ย เก้าสิบ องศา นะ มุมนี้คือมุม เก้าสิบ หักทำไมอ่ะ หักเพื่อให้ ให้พ้นเนินเขาเนี่ย คุณจะเดินไปไกลแค่ไหน คุณก็ไปไกลแค่ ระยะ ตีนเขา ทางด้านซ้าย หรือระยะ ตีนเขาทางด้านขวา แล้วแต่คุณจะเลือก ซึ่งมันจะมีการคำนวณอยู่ว่าเอาไปบวกหรือเอาไปลบกับ เก้าสิบ หลังจากนั้นคุณต้องหัก หักทำ ทำขวาหันกลับมา แล้วเดินมุ่งตรงไป คุณต้องนับเก้าออกมา ระยะ x นะ ตรงนี้เป็นระยะ y จากนั้นคุณกลับมาด้วยระยะ x มาเจอสระน้ำอีกไม่พ้น เพราะฉะนั้นแก้ไขคุณต้องมานี่เลย ระยะ y เนี่ยมาถึงนี่เลย แล้วหักเข้ามา ด้วยระยะ x มุมฉากเหมือนกัน ทำไมถึงเป็นระยะ x คือมันเท่ากับบริเวณเนี้ย เพราะคุณออกมา x คุณก็ต้องกลับเข้าไป x แล้วคุณก็จะกลับมาเส้นทางเดิมได้ แต่ทั้งหมดจะเกี่ยวข้องกับ หนึ่ง ฉาก สอง ฉาก สาม ฉาก แล้วก็ สี่ ฉากบริเวณนี้ เพื่อจะมุ่งหน้าไปยังที่หมายสีม่วง สังเกตไหมว่ามัน มีขั้นตอนใช้ได้เหมือนกัน ซึ่ง เดี๋ยวผมจะนำเสนอในคลิปต่อไป แต่ในวันนี้นะครับ จะมีวิธีที่ ง่ายกว่า วิธีแรก วิธีแรกนี่จะเหมาะกับ กับทางทหารทางการ เคลื่อนย้ายหน่วย ซะมากกว่านะครับ แต่วิธีนี้จะเหมาะกับ กลุ่มที่สำรวจเดินป่า คือหมายความว่าทางทหารเนี่ยคุณถูกจำกัด ด้วย ข้าศึกด้วยเส้นทางที่ข้าศึกอาจจะซุ่มโจมตี คุณจะ ไปเดินไปที่อื่นเนี่ยมันไม่โอเค แต่ถ้าทางพลเรือนคุณเดินเนี่ยคุณจะไปยังไงก็ได้ เพราะตรงนั้นไม่ใช่สนามรบ นะ วิธีการก็คือ เลขที่หนึ่งเนี่ยคุณเริ่มต้นที่ตีนเขา บริเวณนี้นะครับ เนี่ยคุณเริ่มที่ start point บริเวณเนี้ย คุณเริ่มต้นด้วยมุม ห้าสิบสอง องศาระยะ หกจุดเจ็ด เค ไปไหนล่ะ เลขที่หนึ่ง คุณ วัดมุมภาค บนแผนที่ได้ ห้าสิบสอง องศา ระยะจากเลขที่หนึ่งเนี่ยไปถึงจุด checkpoint ที่หนึ่งเนี่ยจุด X ตรงเนี้ย ระยะทาง หกจุดเจ็ด เค นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องทำสิ่งแรก แล้วทำไมคุณเลือก บนแผนที่คุณเลือกสีเส้นก็เพราะว่า เพราะอะไรครับ เพราะคุณอยากจะเลี่ยงไม่ให้มันเจอ บริเวณเขาลูกนี้นั่นเอง คุณจึงตัดไปทางขวา เพราะที่หมายมันอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าคุณไปทางนี้ได้ไม่ได้ นะ แต่ว่ามันอาจจะไกลกว่า จากนี่มานี่มันใกล้กว่า ขาแรกคือ หกจุดเจ็ด กิโล คุณเดินด้วยมุมภาค ห้าสิบสอง องศา คุณตั้งเข็มทิศ ตั้งยังไงไปดูคลิปที่แล้ว แล้วคุณเดินรักษา เส้นทางตลอด ให้ได้มุม ห้าสิบสอง องศาเนี่ยตลอดเส้นทางในระยะ หกพันเจ็ดร้อย เมตร นะครับ คุณนับก้าวมา การนับก้าวหรือการ คำนวณระยะทางเนี่ย ทางทหารราบนี่จะ ให้เป็น หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เท่ากับ หนึ่งร้อย เมตร หมายความว่าคุณ นับลูกประคำ ไปเรื่อยๆ ทีละร้อยเมตร ร้อยเมตร ร้อยเมตร นะครับ ถ้าคุณจะต้องเดิน หกจุดเจ็ด กิโลเนี่ย คุณจะต้องนับลูกประคำได้ หรือลูกก้อนหินก็ได้ เล็กๆ ได้ หกสิบเจ็ด ลูก หรือก้อน พอ พอเข้าใจนะครับ แต่คุณอยากรู้ว่า อ้าว ก้าวสั้นก้าวยาวไม่เท่ากัน งั้นคุณก็ไปหาอะไรที่มันเป็นร้อยเมตร หรือคุณทำขึ้นมาเอง แล้วคุณก็นับก้าวของคุณเองเลยว่า คุณเดินจากจุด A ไปจุด B ร้อยเมตรเนี่ย คุณได้กี่ก้าว ในระยะก้าวปกติของคุณในทางราบนะครับ ทั้งนี้ในทางที่ปฏิบัติ จริงๆอาจจะไม่ใช่แบบ นั้นเป๊ะๆนี่เป็นเลขคาดการณ์หรือประมาณ เพราะว่าแม้คุณจะวัดก้าวมาแล้ว อย่างเช่นผม สูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า อย่างเงี้ย ผมเดิน ก้าวผมได้ประมาณ หนึ่งร้อย ยี่สิบ อย่างเงี้ย แต่ในทางปฏิบัติจริงผมเดินผมไม่เจอทราย ผมไม่เจอ บ่อโคลน ผมไม่เจอหินกรวด ผมก็เดินลำบากขึ้น มันก็จะไม่ตรงซะทีเดียว พอเข้าใจนะครับ หรือคุณเดิน นับก้าวของคุณ คุณ คุณเป็นคนขาสั้น เล็กสั้นขยันซอย คุณก็ เดินถี่ยิบเลย ปรากฏว่าในร้อยเมตรคุณต้องเดินหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าอย่างเงี้ย แต่ปรากฏว่าเส้นทางบริเวณเนี้ย สมมตินะฮะ สมมติว่ามัน มันเป็นทางลาดขึ้นอย่างเงี้ย แสดงว่าไอ้ตัวเลขที่คุณคำนวณตอนแรกเนี่ยมันอาจจะคลาดเคลื่อน อันนี้เข้าใจตรงกัน กลับมาที่ starting point มุมภาค ห้าสิบสอง ระยะ หกจุดเจ็ด ตั้งเข็มทิศ คุณจะมองไม่เห็นที่หมายนะครับในความเป็นจริง เว้นแต่คุณเป็นซูเปอร์แมน สายตาคุณมองไกลได้ขนาดนั้น คุณเห็นอะไรก็ไม่รู้คุณต่อยอดระยะไปเรื่อยนะ วิธีการต่อยอดระยะคือ คือคุณเล็งที่หมายใดที่หมายหนึ่งในภูมิประเทศ แล้วคุณเดินไปหามันแล้วนับก้าว ทีละร้อยเมตรร้อยเมตรร้อยเมตรไปเรื่อยๆนะครับ ทำแบบนี้คุณเล็งเล็งตีนเขาเงี้ยคุณก็พุ่งไปใส่ตีนเขาเลยมันได้เท่าไหร่คุณก็ทดไว้แล้วก็ไปต่อจนถึงเลขที่สอง พอเลขที่สองที่คุณวางแผนไว้ในแผนที่ ทำไมคุณถึงเลือกจากเลขที่สองจากจุดเนี้ยมาบริเวณเนี้ย ก็เพราะว่าเพื่อเลี่ยงปัญหาการผ่านเนินเขา สองลูกนี้เพราะไม่งั้นคุณจะต้องเจออุปสรรคสองสิ่งเนี่ยกว่าจะไปถึงจุด X ม่วงเนี่ยคุณก็เลยเลือก วางแผนว่าฉันจะพา ตัวเองกับทีมเนี่ยมาทาง หักหลบมาทางขวาก่อนด้วยมุมภาคเจ็ดสิบหกองศาระยะ หนึ่งจุดเจ็ด เค คุณก็ตั้งเข็มทิศ แล้วคุณก็เดินไป ถอยหลังนะครับ checkpoint ที่หนึ่งเนี่ยจุดที่คุณเดินมาพบเจอแล้วเนี่ยคุณต้องดูภูมิประเทศด้วยว่าคุณเจอ เนินเขาเล็กๆเตี้ยๆอันทางซ้ายและเจอเขาทางขวาซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าและมีสองยอดเขาหรือไม่ นะถ้าคุณมาอยู่ตรงนี้ซ้ายมือเป็นเขาลูกเล็กเป็นเนินทางขวาเป็นภูเขา ลูกใหญ่กว่าอย่างเงี้ยคุณมาถูกทาง แต่ถ้าคุณดันมาไม่เจออะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าคุณยังมาไม่ถึงนี่คือ checkpoint หรือจุดตรวจสอบ โอเคนะครับเลขที่สองคุณตั้งมุมภาคเจ็ดสิบหกองศาเดิน หนึ่งจุดเจ็ด กิโล checkpoint ของคุณ บริเวณทางขวามือจะมียอดเขาเล็กๆอยู่จุด ตรงนี้เป็นยอดเขาถ้าใครไม่เข้าใจเรื่องการอ่านภูมิประเทศให้ไปดู การตีความชั้นความสูงหรือการอ่านชั้นความสูงทำให้หลายคลิป ผมเน้นมากๆเรื่องชั้นความสูงเพราะว่า มันเป็นเหมือนหัวใจก็ว่าได้นะที่จะเข้าใจภูมิประเทศเพราะคุณเห็นอย่างเงี้ยถ้าคุณไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรมันก็ เปล่าประโยชน์แต่ถ้าคุณมองออกว่าอ้าวอันนี้มันยอดเขานะ อ่า ชั้นความสูงลักษณะมีการเทลาด ออกมาทางปาดมาทางขวาอย่างเงี้ยแล้วยาวแล้วมีระยะตรงเนี้ย ยืดออกมาเนี่ยแสดงว่าเป็นที่ลาด ลาดเสมอด้วยเนี่ยเห็นไหมเส้นเท่าๆกันเนี่ย แต่ถ้าเส้นอย่างเงี้ยลงมาทางเนี้ย ชั้นความสูงเบียดกันเนี่ยแปลว่าอะไรฮะ มันเป็นหน้าผาหรือเป็นเป็นมีความชันเยอะ นะถ้าคุณมาทางนี้คุณก็ตกเขาตายถ้าคุณจะขึ้นทางนี้คุณก็ปีน ตาเหลือกอะนะ อันนี้ให้ไปดูชั้นความสูงคืออะไร อะไรเป็นอะไร ย้อนกลับมาที่เลขที่สอง ตามที่คุณวางแผนไว้ในในในแผนที่ของคุณ คุณจะต้องเดินจาก เลขที่สามแก้ไขจาก x บริเวณนี้เลขที่สามไปยัง ไปยังจุดบริเวณนี้ นะ ซึ่ง เมื่อคุณออกเดินทางจากเลขที่สามเนี่ย เมื่อคุณวัดมุมภาคในแผนที่แล้วคุณได้มุม สามร้อยสามสิบ ระยะ สี่จุดเจ็ด กิโลเมตร มี วัด แก้ไขโบสถ์อยู่ตรงนี้เป็น checkpoint นะ ถ้าคุณมาถูกทางจริง ขวามือคุณจะต้องเจอโบสถ์เมื่อเดินไป ระยะเท่าไหร่ก็ก็วัดเอาในแผนที่ทางซ้ายจะต้องเป็นยอดเขา นะในเลขที่สามคุณต้องเจอหนึ่ง เป็นโบสถ์หรือเป็นวัด ถ้าเป็นไทยก็เป็นวัด อันนี้เป็นเป็นเป็นภาพของฝรั่งเลยเป็นโบสถ์ แล้วคุณต้องเจอยอดเขาทางซ้าย เมื่อเดินไปหน่อยคุณยอดเขาทางขวาอีกอันหนึ่ง นี่คือ checkpoint ที่คุณต้องดูว่า เฮ้ย ฉันวางในแผนที่แผนในแผนที่อย่างเงี้ย ฉันวางแผนใน map อย่างเงี้ย เวลาเดินมาจริงเนี่ยมันจะเจอจริงไหม ถ้าเจอจริงคุณมาถูกทาง ระยะ สี่จุดเจ็ด กิโล คุณเดินผ่านสองยอดเขานี้ มาเข้าจุด X ในระยะ สี่จุดเจ็ด กิโล คุณหยุดบริเวณนี้ นะ ไอ้จุดๆๆนี้อาจจะเป็นนาข้าวหรืออะไรสักอย่างไม่ทราบได้ นะ นี่เป็นแผนที่น่าจะ เป็นการจำลองขึ้นมา จากนั้น คุณออกเดินทางจากบริเวณนี้ ด้วยมุมภาค สิบสี่ องศา ระยะ หนึ่งจุดเก้า กิโล คุณก็จะถึงที่หมาย ที่หมายของคุณจะเป็นบริเวณสามแยกบนถนนและมี และก่อนจะถึงมีผ่าน เนินเขาบริเวณนี้ อ่ะ บริเวณ checkpoint ที่สามเป็นทุ่งกล้วยไม้นะครับ ของเดิมให้เป็นทุ่งกล้วยไม้ ผมบอกว่าเป็นนาข้าวขอแก้ไขนิดหน่อย และอีกวิธีหนึ่งนะครับ คือการใช้ นิ้วหัวแม่มือเลื่อน ไปเรื่อยๆ นะว่า คุณยังอยู่บนเส้นทางหรือไม่ ในคลิปหน้าจะมาพูดถึงเรื่องนี้ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วก็กรุณา ให้ กำลังใจโดยการกดไลค์หรือกดแชร์ สงสัยถาม พิมพ์คำถามมาถาม ถ้าไม่มี เลิกแถว